อหังสุขิโตโหมิ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข นิทุโขโหมิ ปราศจากความทุกข์ อเวโรโหมิ ปราศจากเวร อภยาปัชโชโหมิ ปราศจากอุปสรรคอันตรายและความเบียดเบียนทั้งปวง อนิโคโหมิ ปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจ สุขีอัตตานังปริหารามิ มีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้รอดพ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวราโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด จะได้มีเวรต่อกันและกันเลย อัพยาปัชชาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อนิคาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้รอดพ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด อิทังเมมาตาปิตุนังโหตุ สุขิตาโหนตุมาตาปิตโร ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่มารดาบิดาของข้าพเจ้า ขอให้มารดาบิดาของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังเมยาตินังโหตุ สุขิตาโหนตุยาตโย ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า ขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังเมครูปัชชายาจริยานังโหตุ สุขิตาโหนตุครูปัชชายาจริยา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ครูอุปัชฌาย์และอาจารย์ของข้าพเจ้า ขอให้ครูอุปัชฌาย์และอาจารย์ของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังสัพพเทวตานังโหตุ สุขิตาโหนตุสัพเพเทวา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลาย ขอให้เทวดาทั้งหลายมีความสุข อิทังสัพพเปตานังโหตุ สุขิตาโหนตุสัพเพเปตา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เปรตทั้งหลาย ขอให้เปรตทั้งหลายมีความสุข อิทังสัพพเวรีนังโหตุ สุขิตาโหนตุสัพเพเวรี ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายมีความสุข อิทังสัพพสัตตานังโหตุ สุขิตาโหนตุสัพเพสัตตา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่สัตว์ทั้งหลาย ขอให้สัตว์ทั้งหลายมีความสุขทั่วหน้ากันเทอญ อิทังปุญญพลัง ข้าพเจ้าขอน้อมนำพระบารมีแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ปฐมและองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระปัจเจกพุทธเจ้า พระธรรม และพระอริยสงฆ์สาวกทุกๆองค์ ได้โปรดดลบันดาลบุญของข้าพเจ้า ที่ได้บำเพ็ญมาทุกภพทุกชาติ จวบจนณขณะนี้ ประมวลรวมกับบุญที่ได้อนุโมกับทุกๆท่าน จงแผ่ไปโดยไม่มีประมาณ ไปกับแสงทิพย์อริยทรัพย์ แสงฉับพลันรังสี รัศมีหกประการ แผ่ไปถึงเทวดารักษาตัวข้าพเจ้า เทวดาที่รักษาสถานที่อยู่อาศัย สถานที่ประกอบการงาน การศึกษา และทุกๆสถานที่ที่ข้าพเจ้าเกี่ยวข้อง ตลอดถึงเทพเจ้าทั้งหลายทั่วสากลพิภพ มีท้าวมหาพรหม พญายมราช ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ ครุฑ นาค คนธรรพ์ แม่พระโพธิ์ศพ แม่พระคงคา แม่พระธรณี พระพาย พระเพลิง พระภูมิเจ้าที่ ผีบ้านผีเรือน ที่สถิตณสิบหกชั้นฟ้า สิบห้าชั้นดิน เจ็ดชั้นบาดาล ทั้งหมดทั้งสิ้น ขอเทพทั้งหลายได้โปรดอนุโมทนา และเป็นสักขีพยานในการบำเพ็ญกุศลของข้าพเจ้าในครั้งนี้ด้วยเถิด ข้าพเจ้าขออุทิศส่วนกุศลนี้ให้แก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ที่ข้าพเจ้าได้เคยล่วงเกินมาแล้ว ในชาติก่อนก็ดี ในชาตินี้ก็ดี ขอเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย จงอนุโมทนาในส่วนกุศลนี้ และขอจงอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้า ตั้งแต่บัดนี้ตราบเท่าเข้าสู่พระนิพพาน ข้าพเจ้าขออุทิศส่วนกุศลนี้ ให้แก่บิดามารดา ครูอาจารย์ ผู้มีพระคุณทุกท่าน ญาติสนิทมิตรสหาย มนุษย์ และสรรพสัตว์ทั้งหลาย เป็นญาติก็ดี มิใช่ญาติก็ดี เชื้อโรคร้ายต่างๆ รวมถึงดวงวิญญาณ สัมภเวสีทั้งหลาย ขอท่านทั้งหลาย ทุกตัวตน ทุกคน ทุกท่าน จงอนุโมทนาในส่วนกุศลครั้งนี้ และพึงได้รับประโยชน์และความสุขเช่นเดียวกับข้าพเจ้าจะพึงได้รับ ณ กาลบัดเดี๋ยวนี้เถิด ผลบุญใดๆที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมาแล้วทั้งหมดทั้งสิ้น ขอผลบุญนั้นๆจงเป็นปัจจัยให้ข้าพเจ้าได้เข้าถึงซึ่งพระนิพพานในชาติปัจจุบันนี้ด้วยเถิด หากข้าพเจ้ายังไม่ถึงซึ่งพระนิพพานตราบใด ขอให้ข้าพเจ้าจะได้ผ่านพบกับคำว่าไม่ได้ ไม่มี ไม่สำเร็จ ไม่สมหวัง ในกิจที่ดีงามถูกทำ เมื่อจะทำการสิ่งใด จงพบแต่คำว่าได้ มี สำเร็จ สมหวัง ดังที่ใจของข้าพเจ้าและครอบครัวปรารถนาทุกประการ นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ตราบเท่าเข้าสู่พระนิพพานเทอญ กายกัมมัง วจีกัมมัง มโนกัมมัง สันจิตจะกัมมัง อสันจิตจะกัมมัง ขมันตุเม อโหสิกัมมัง ภวะตุเม กรรมใดๆที่ข้าพเจ้าได้เคยล่วงเกินด้วยกาย วาจา ใจ ต่อพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ มารดาบิดา ครูอาจารย์ ผู้มีพระคุณ สรรพสัตว์ทั้งหลาย ตลอดจนเจ้ากรรมนายเวร ที่ข้าพเจ้าได้เบียดเบียน ในทุกภพทุกชาติ จนถึงชาติปัจจุบัน ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมในกรรมทั้งปวงนั้น ขอให้พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ มารดาบิดา ครูอาจารย์ ผู้มีพระคุณ สรรพสัตว์ทั้งหลาย ตลอดจนเจ้ากรรมนายเวรทุกๆท่าน ได้โปรดรับรู้และยกโทษอโหสิกรรมแก่ข้าพเจ้า อย่าได้จองเวรจองกรรมต่อกันอีกเลย และกรรมใดๆที่ใครๆได้กระทำล่วงเกินแล้วแก่ข้าพเจ้า ด้วยกายวาจา ใจ ทั้งที่เจตนาก็ดี มิได้เจตนาก็ดี ในภพชาตินี้หรือภพชาติใดๆก็ตาม ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมแก่ทุกคน ทุกท่าน ทุกผู้ ทุกนาม ยกถวายพระพุทธเจ้าเป็นอภัยทาน ไม่มีเวรมีกรรมติดค้างกันอีกต่อไป ข้าพเจ้าขอถอนคำสัญญา คำสาบาน คำอธิษฐานที่ผูกมัดตัวเองและผู้อื่น ขอให้ต่างฝ่ายต่างเป็นอิสระจากพันธสัญญาทั้งปวง หากมีผู้ใดเคยสร้างเวรสร้างกรรมกับข้าพเจ้า ไม่ว่าจะในชาติใดภพใดก็ตาม ข้าพเจ้ายินดีอโหสิกรรมให้ ขอถอนความอาฆาตความพยาบาท และคำสาปแช่งในทุกภพทุกชาติ ขอให้ข้าพเจ้าพ้นจากคำสาปแช่งของปวงชน ของเจ้ากรรมนายเวรทั้งหมดทั้งสิ้น นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ด้วยอานิสงส์แห่งผลบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำมาดีแล้ว ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน และผลบุญที่เกิดจากการให้อโหสิกรรมในวันนี้ จงส่งผลให้ข้าพเจ้าพร้อมทั้งครอบครัว บิดามารดา ครูอาจารย์ วงศาคณาญาติ ผู้มีอุปการะคุณทุกท่าน มิตรสหาย ตลอดถึงบริวารและคนที่รักทั้งหมดทั้งสิ้น จงมีแต่ความสุขกายสุขใจ มีความเจริญก้าวหน้าทั้งทางโลกและทางธรรม ขอให้ประสบแต่สิ่งที่ดี อย่ามีทุกข์ คิดหวังสิ่งใดที่เป็นไปโดยชอบ ประกอบด้วยธรรมแล้ว ขอสิ่งนั้นจงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จเทอญ นิพพานะปัจจโยโหตุ ด้วยอำนาจบารมีองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า บุญใดๆที่ข้าพเจ้าได้สั่งสมมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน มีการให้ทานรักษาศีล ร่วมอนุโมทนาบุญ เจริญสมาธิภาวนา แผ่เมตตา ให้อภัยทาน และอันเกิดจากความดีต่างๆ ไม่ว่าจะมากหรือน้อยเพียงใดก็ตาม หากบุญนั้นยังไม่ถึงตัวข้าพเจ้า ขอบุญนั้นจงถึงตัวข้าพเจ้า ณ กาลบัดนี้ด้วยเถิด สาธุ หลับตาสงบนิ่ง นึกเห็นภาพแสงบุญมหาศาลกำลังไหลรวมเข้าสู่กายของตนด้วยจิตเบิกบาน จากนั้นกล่าวว่า ด้วยอำนาจบารมีแห่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ข้าพเจ้าขอเบิกบุญ ขอให้บุญของข้าพเจ้าจงแปรสภาพเป็นพลังเกื้อหนุน ให้ข้าพเจ้ามีความเจริญด้วยศีล สติ สมาธิ ปัญญา ตั้งมั่นอยู่ในกรอบแห่งความดี ปราศจากทุกข์ โศก โรค ภัย มีความสุขกายสุขใจ เจริญด้วยโภคทรัพย์ อริยทรัพย์ ก้าวหน้าในหน้าที่การงาน การเงิน ปราศจากศัตรูหมู่มาร เจ้ากรรมนายเวร จงพบแต่กัลยาณมิตร อย่าได้ผ่านพบกับคำว่าไม่มี ไม่ได้ ไม่สมหวัง ไม่สำเร็จในสิ่งที่ปรารถนา ขอให้ข้าพเจ้ามีโอกาส มีปัจจัย มีทรัพย์ ที่จะทำบุญ สร้างกุศล ปฏิบัติธรรมในทุกๆเมื่อ ทุกๆวัน ไม่รู้หมด เป็นผู้รักษาพระศาสนาได้ เป็นผู้ให้ธรรมทานกับเพื่อนมนุษย์ได้ และเข้าถึงพระนิพพานในปัจจุบันชาตินี้ โดยเร็ววันด้วยเทอญ